คุณหมิวครับ นางสาวสิริลภัสกองตระการ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ภาพนี้นะครับ บน X พร้อมระบุว่า น่าแปลกใจนะคะ เป็นสสมาสองสมัย ก็ไม่ทราบว่าได้เข้ามาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง ตั้งแต่มีประชุมสภามา หมิวกล้ายืนยันว่าหมิวอยู่จนจบประชุมทุกครั้ง พร้อมเพื่อนสสก้าวไกลอีกหลายคน หลังจบประชุมที่ห้องอาหารก็จะมีอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ตามจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คำถามคือ แล้วทำไมตอนเลิกประชุม อาหารถึงเหลือมากขนาดที่ต้องห่อใส่ถุงเอากลับไปบ้าน ถ้าจำนวนสสที่เหลือจนปิดประชุมมีมากพอ ก็ไม่มีอาหารที่เหลือแบบนี้หรอกครับ อาหารที่เหลือเหล่านี้ ถ้าไม่ห่อกลับ เจ้าหน้าที่ก็จะแจกจ่ายกันอยู่แล้ว และวันนี้หมิวก็ใช้สิทธิ์ตามที่มี ไม่ได้นั่งทานในห้องอาหาร แต่ห่อกลับมาทานที่บ้าน การใช้คำว่าลักลอบ นี่ไม่รู้อ่อนภาษาไทยหรือจงใจใส่ร้ายกันแน่ เข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้ว ต้องใช้ ภูมิใจ ที่ประชาชนคนไทยเขาเลือกมา ของตัวเองหน่อยค่ะ มีหน้าที่ทำงานการเมืองก็ทำไป จะอภิปรายจะขับเคลื่อนประเด็นอะไรก็ว่าไป มัวแต่มานั่งถ่ายรูปจับผิดคนอื่น เอาเขาไปแขวน อย่าคิดว่าเจ้าตัวเขาไม่เห็นนะคะ มีสื่ออยู่ในมือก็หัดใช้ให้มันเป็น ถ้าใช้สื่อไม่เป็น เดินเข้ามาถามได้ ยินดีให้คำแนะนำ ถ้าอยากจะได้ ยอดติดตามที่มากกว่า ที่มีอยู่ สี่พัน กว่าคน ถ้าเจอครั้งหน้าไม่มีเพื่อนสสพรรคเดียวกันนั่งกินข้าวด้วย เพราะอยู่ไม่ถึงเลิกประชุม ก็มานั่งทานด้วยกันได้นะคะ จะได้มาคุยกันหน่อยว่าจุดประสงค์ของการถ่ายรูปบวกแคปชั่นแบบนี้ จะสื่อว่าอะไร พร้อมจะรับฟังค่ะ ก็ถือว่าเป็นการฟาดแบบจุกๆไปนะครับ